สวัสดีครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเฮาเฮ็ดอันนี้กินพี่น้อง เฮ็ดไอ้ เขาเรียกว่าอิหยังล่ะครับ สุกี้ สุกี้พี่น้อง สุกี้ใส่เห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับพี่น้องครับ ไปเฮ็ดกันเลยครับ หั่นหมูครับพี่น้อง มันนี่ครับผม สุกี้หมู มันสิหั่นบางๆ เนาะพี่น้องเนาะ บางๆ นะครับ ลอกข้างออกก่อนพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง
บ่ มื้อนี้ย่างไว้หลายบ่ ย่างพอพอดี มีที่ส้ม
สุกี้ <coughs> เปลี่ยนแนวเป็นอาหารไทยจักมื้อก่อนเนาะพี่น้อง เอาละ ส่ำนี้ก็น่าสิพอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวครับผม ใส่จานดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมต้มน้ำเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องปรุงกันครับ หาเครื่องปรุงมาใส่กันพี่น้อง ใส่ซีอิ๊วดำลงไปครับ ซอส น้ำซุปพี่น้อง เดี๋ยว เครื่องปรุงเราก็ใส่ลงไปหลายอย่างนะครับพี่น้อง มีพวกไอ้นี่ไหมครับ พวกน้ำตาล พวกกระเทียม พวกนี้ครับ รากผักชี เดี๋ยวรากผักชีเนาะ ต้องใส่รากผักชีด้วยครับ เดี๋ยวหารากผักชีกันนะพี่น้อง ฟดแล้วพี่น้อง เดือดแล้ว เดี๋ยวรอท่าน เพิ่นไปซื้อไข่อยู่ครับ ก็ไปซื้อ น้ำจิ้ม วุ้นเส้นพี่น้อง เดี๋ยวรอถ้าใส่ครับผม สุกี้น้ำซุป ต้มน้ำซุปไว้ก่อน นี่พี่น้อง คนอร์ไว้เลยครับ ใส่คนอร์ไปก้อนหนึ่งครับพี่น้อง เพิ่มความนัว แล้วก็ตามด้วยผักชีพี่น้อง ใส่ลงไปครับผม เอาแล้วพี่น้อง สูตรเฮาเฮ็ดกินเองพี่น้อง อันนี้น้ำมันหอยใส่ลงไปนิดนึงครับ พอ เอา บาดนี้พี่น้อง
เฮ้ย บ่ได้กินได้บ่ มาแล้วครับ
<coughs> อิหยัง
วุ้นเส้นยังไม่ได้แช่นะ
เอา บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเอาไข่มาใส่นี่
ไข่
เออ นี่ไปซื้อเฮียนเลยนี่
นี่ปะปี คนละ 20 บาท แต่ไม่รู้เอามาสองแบบ อร่อยไม่อร่อยลองดูก่อน
แบบนี้ เป็นตะลุ่นอยู่
ลองดูว่าอันไหนอร่อยไม่อร่อย
เอามาแม่บาดนี้ไอ้ไข่
นี่ไข่อะ ต่อดูก่อน ถ้ามันเน่าก็เอา เดี๋ยวค่อยไปเอาใหม่
มันเป็นที่เน่า
เอาใส่ถ้วยดูก่อน ถ้าไข่มันเน่าก็ไม่ต้องลงหม้อ
มันเป็นใส่นี่ได้
ไข่มันนานมันก็เน่า เข้าใจปะ
เออ ใส่นี่ก่อนแล้วกัน
ไม่งั้นต่อลงก่อน ถ้ามันเน่าก็ต้องใส่ ถ้ามันไม่เน่าก็ลง นั่นแหละ โอเค ไข่สด ไข่มันมีทั้งเน่าทั้งไม่เน่า มันโจกโจกเลย
ก็ว่าน้อย
หน่อย ไม่ต้องใส่หลายกว่านี้
นี่เขาใส่
ประมาณนี้สองคนเนี่ยหมู
ไข่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง
ไม่ต้องใส่หลายกว่านี้
อันนี้เขาไข่เขาหมักหมูเหรอครับผม
ร้อยเท่าไหร่ 35 เออ 145 เนาะ 145 แล้วค่ะลูก
ฟดรัวๆ แล้วพี่น้อง บัดนี้เขาสิใส่วุ้นเส้นไปเลยครับ บัดนี้กับผัก วุ้นเส้นใส่แล้วครับ เอาใส่ผักเลย นั่นละ
ของทุกคนเบิ่งนี่ไหม
ใส่ผักลงไปเลย
แม่คือเบิ่งนี่ไหม แม่หมู
บ่ เอามาใส่รถ เออ ใส่อีก เออ ใส่ผักหลายๆ พี่น้อง เอาสิเน้นผักไปก่อนล่ะครับ
มันเสร็จลงยัง
ใส่ลงแล้ว เอาเลย
เฮ็ดไปเลยนะ
เออ นั่นละ พอแล้ว เออ ใส่หมดเลยก็ได้ กินแต่ผักนี่ให้แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
ผักบุ้งแค่กำเดียวเองบ่เป็นหยัง
นี่ล่ะครับ
กัดขาวกับหัวเดียว
เราต้องการผักนี่แหละพี่น้อง
ห่อเดียวเสร็จเลย
เดี๋ยวจังหน่อยมันก็ยุบครับผม
เดี๋ยว คนกัน
เดี๋ยวเขาไปเติมเอาก็ได้ เขาซีมมือก่อนก็ได้
นั่นน่ะ หม้อน้ำร้อนต้มแล้วมาใส่แบบนี้
โอ้ น้ำต้มเลย
นั่นน่ะ มันต้องซดน้ำนี่ของกินอย่างจริง มันบ่แม่นกินสุกี้แห้งเลย เป็นหยังคือบอกว่าฟังบ่มักนาง
ปิดแก๊สแล้วบ่
ยัง เขาเปิดบอกว่าเปิดพอดี เออประมาณนี้เนาะสี่หาคนก็บ่เปิดพอดี เออปรุงได้มันยากอีหยัง หมูจ้ะ
ใส่ซีมมึงดูบัดนี้
ใส่หมูแซ่บ
ซีมน้ำมันมึงก่อนก็ได้ เฮาสิเน้นน้ำไว้ก่อนอันเครื่องปรุง
อ่ะชิมก่อน
ซีมน้ำมันก่อนเด้อพี่น้อง
ใส่น้ำมันยัง
คุณเสียนพ่อบ่บุญ
พอ กินบ่เบิดดอก เขาก็ไปปรุงเอาข้างนอกได้ละหมู แล้วเขาชิมให้ไหม
เดี๋ยวเด้อ
มันเส้นย่างดีไหม บ่เละ
เออในการอยู่ดอก เฮาใส่น้ำไอ้นี่ไหมน้ำจิ้มเข้าไปมันก็เลยหวาน แต่มันก็โอเคอยู่ดอก มันต้องมีบักนาวฮะ
แซ่บแล้วแค่นี้แหละ ไม่ ถ้าให้ดีมันต้องเป็นน้ำจิ้มพันท้ายมอมันเขาบ่ใส่กัน
บีบักนาวใส่หน่อยหนึงนี่แซ่บเลยนี่ พอแล้วแต่คนเนาะ
เขาใส่น้ำจิ้มพันท้ายแซ่บกว่ากันหลาย
นี่แหละครับพี่น้อง
มันแข็งมาแล้ว
ได้การแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปตักใส่ถ้วยค่อย
แซ่บแล้วค่ะพี่
สุกี้ครับ
ฮะ
สดร้อนๆพี่น้องฮะ
เมื่อกี้ข้ามดิ ไปทอดให้พี่ดอกว่ามันไปนี่ดอกกินก่อนไม่บ่ค่ะ กินบ่ได้เนี่ย
อืม
เอาก็สดแกงเก่งที่เขาเจียวมาเนี่ยไอ้โดนกินสั่นเนี่ยใส่แต่หมูซื่อๆ ฮะ กินของกับปลามันก็เอาทอดให้ดอก เออ คนจะทอดให้อยู่ ทอดไปนี่บ่ ถ้วยแก้วมันบ่มีพริกล้างแล้วแล้วค่อยมักหมูให้ข้าวเดียว
แซ่บดีอยู่ครับพี่น้อง อืม
กินไปมันไปก่อนแล้วค่อยกิน มันบ่ทันได้สุกไหม หากันเด้อ
อืม แดดเนี่ยจังหน่อยนี่พี่น้อง แดดส่องครับ สดร้อนๆอยู่ อากาศเย็นๆพี่น้อง อบอุ่นร่างกาย กินง่ายๆพี่น้อง แบบนี้นะครับผม แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ พอแล้วครับพี่น้อง อิ่มแล้วครับพี่น้อง กะปูอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ หลายคักหลายแน่ครับผม อันนี้ติดตอน ติดไอ้ เขาเรียกว่าแงบนะครับ แงบกะปูพี่น้อง โอ้ ลุงเพิ่นไปยามมาเมื่อเช้านะครับ โอ้ ติดหลายครับพี่น้อง แต่สะออนเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับผม ปูกำลังมันก็มี กำลังสิเกี่ยวข้าวแล้ว มันสิมันเด้พี่น้องมัน นี่ครับ จักหน่อยก็ซุ่มเกี่ยวข้าวแฮ่งไปกลนแฮ่งมันครับพี่น้องมัน จี่ไฟแฮ่งแซ่บครับผม ลาบเด้อพี่น้อง ลาบแซ่บๆครับ ลาบใส่ต้นหอมแซ่บๆพี่น้อง ใส่ใบมะกรูด หลายๆพี่น้อง นี่นะครับผม นี่เฮาก็สิขังไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มีเฮ็ดเมนูหยังกินก็ค่อยทยอยกินล่ะครับผม เมนูกะปู โอ้ เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ